เดินดังกะวัวนอลพม่น้องจับเด็กน้อยจับมาโอ้ออสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีพี่น้องสาวลาวเฮา,หาล่ะกับเอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยน้ำเดิมวันนี้เฮากะมาอยู่กับสองซาลาสาวอัตตะปือพึ่เก่าพี่น้องวันนี้สาวลาสิพาพี่น้องมากินส้มตำหมักตำข้าวปุ้นเนะาะเบาผิดนี่ยอยู่วันเลยจ้ะพี่น้องนี่ ตามขอบุนยอ,อยยอตอนปลาแดกเลยจ้าพี่น้องอันนี้คือตอนปลาแดกเด้อตอนปลาแดกยอยยอเลยเนาะบีบมะนาวยังลงไปพี่น้องชินนพ้าพี่นอมามาอ้องกินตามขอบุนเนาะนี่ตามขอบุนแซบแซบพี่น้องมากพี่น้องหมายลงมือเด้อกินน้ำตาลด้วยพี่น้องโอ้ยพี่น้องมามาพี่น้องอันนี้คือผักสลัดลังสวนแซบแซบพี่น้องจ้าชิพ้าพี่น้องกินตามขอบุน ปุ่นมันนี่กะซสาขอบปุ่นเนาะพี่น,อน้องนี่น่ารักจาพี่น้องมาพี่น้องอตำกระปุ่นมาเนี่ยปุ่นแซ่บแซ่พี่น้องลงละตากับมือเลยนี่เนาะ รัดของขวัญพนเนาะงรัดรางลังบานรมาดูพี่นอ้องเลิกกินตำกระปุนน้ำกันอืมาดูจอเป็นไง กินซับขุนน้ำกันเดอ้อสร้างขุนแบบบ่กคอยเผ็ดปันไดเหมือนนี่เนะเออาะว่าบ่อยากกินเผ็ดปันไรเผ็ดร้ายก็กินบ่ได้ออนประแดกพี่อน,นอ้นาะม่เอาางตอนประแดกน้อย ចោចោចប់ពីប៉ាចប់ពីប៉ាញ៉ែពឺចោមងញ៉ែ ดูเลยว่าจะตำข้าวปุ่นจีกตอนประแดดพี่น้องตอนหน่อยตอนใหญ่อยากกินตอนอ่านันเด้ยตอนประแดดจางสีเรากินกับอัานันพี่น้องกับอาา่านะหมักมวงเนาะ off. Okay. đang cả bố luôn mình chắc được nói chắc mà, ôm. Mình học hết kiểu hết nó thì กับพ่อมาเป็นสองคอทางลังตา,า,างล่งา การเริ่มร้อนแล้วเริ่มเผ็ดเผา Cô giúp người đặt người đặt <laughs> tàu Cô เกจายวอะยัดื้ออย่านเพ็ดคากเพ็ดแน่พี่น้องสลัดหมดเอาคมๆก็เลยกินบอบเบิ้ล เปิดอะไรพี่น้องมาอนี้ก็ได้พาพี่น้องมากินตามขอบคุณพี่น้อง มนี้น้องหล่ากับพี่น้องมากินตำข้าวปุ่นเนาะพี่น้องบัมียังกินเนี่ยกินตำข้าวปุ่นนี่แหะจ้าตอนเพลินมนี้น้อพี่น้องเนาะมนี้กันสิข้อจบคีประสมนีดก่อนเด้อเดี๋ยวไปพบกันในคลิปหน้าเลยพาดีข่าวมาชมคลิปน้องหล่ามนี้กันมาเป็นกำลังใจให้น้องหล่าคือเก่าเด้อกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ท้าเพื่อบอพลาดคลิปต่อไปของน้องหล่านั่นเองจ้ามนี้กันสิข้อโตไปก่อนไวพบกันในคลิปหน้าจ้าสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย